กินปลาเด้อไม่งนเดียร์ไปนะกินปลากินปลาเด้อเขอแค่สิกอบนะเด้อพี่น้องกินข้าวปลาด้วยกันเด้อ อสอปกปลาครับพี่น้องเฮ้ยวาเดสอกปลาเด้อโอ้สอกปลา,ากันพี่น้องื้อนดิ ปลาพี่น้องปลามาเก็บปลาเด้อกินปลาเด้อพี่น้องพี่น้องมาหาปลาเด้อพี่น้องเด้อโอ้น้ำไซคับ bàn bị đau ơn nha nè sao mà kim đậy đâu bị đau, ở ba kim đậy, khay, không biết khay, mưa, la, cái gì, Vì nhắc lại <laughs> gì สามา,ามรถกินได้เด้อพี่น้องอันไข่หินนี่สามารถกินได้เด้อพี่น้องถามวุนเห่าใส่ยูนิฟ่าใส่หมูวิเด็กินสามารถเอาไปกินได้รเอาไปแต่งอาหารได้ ce, เอาไปเหดสุกแซ่กที่ไหนบ้างอ่ะรสชาติเจาะอืมนุ่มเย็น

สามโมงสามทุ There, ่มต่ำโงพี่น้องด้อต่ำโมงพี่น้องเลยโคกกระสีความเพลน้อยพ่อบึ่งฉากเขาพี่น้องเลยโอ้เป็นตัวแซ่บเนามาตา เดยพี่น้องกินข้าวป่าน้กันด้อดปีนป่าทำหงมันก็เบิดเท่าน,นั้นแล้วนี่คมแสบมีลวกหอยม้ยพอจ <laughs> ีแกิมเรา้ากาเ้ <laughs> พี่น้องอ้อ จะ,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 ทะทายน้ำตกไปเบิ่งผมมีกล่องเนาะพี่น้องทายเองทายเองทายเองไปไปพาไปเบิ่ง น้ําก็จะออกลึกเรืองหน่อยนึงเพราะว่านหากระตกพี่น้องนหากระตกโอนเ็ดเด้เนาะ ល្រូព្សាងក្ពីន្បន់អກំន់ក្រៀនឹងលើង្វើ័។ល្រៀព្សាងក្លើ្រូវើនលាទីអ្រៀដាំង ตกพี่น้องอยู่เทิงน้ำโตกะเลยพี่น้องอยู่เทิงน้ำโตกตัวนี้เป็นน้ำโต๊ะโบยไงไปไหนและก็บอได้ไปไหนเนาะเบิ่งเข้าใจเบิ่งเด้อ há lái há lái làm lại không xíu cái đấy thì thời gian nằm hè Thôi xin nhà người vay sang thương nghỉ đây. Quân ừ. ừ. Đây vô. tốt đi hả chị lông luôn ba chị lông luôn ba <laughs> nhà người này gật nhà kìa đấy biết không Tại CV chưa nếp bà Bữa này chỉ si phá bằng lèng nằm tốt nữa เมืงเดิมนี่เป็นคำแดงชิดเว็ดนับตกไปนล่า,าเยอนะาเบิ่งนเด้อโอ้ใคนมันไก่อู่่โตเมือง่ยน้อยนึงแหละนี่คนว่าอนหลักเร็ดเลยภาพนัลนนี่ lại lại con chỉ phao với tay cái cày hay nữa cà bay vô đó nằm hang từ đấy gì บอลเขาจะหาปลาแต่เม็นยู่นี่เลยจะให้เบิรงน้ำเลยเบิรงน้ำไงเ<อ>บิรงนกกำคาเต้พี่น้องไงบ่ cũng nhanh các bạn ngoài vào đây rồi đỡ đỡ xin nhà có hai bên gì thôi gì đó nhà có những cái gì dạ để mình hèn này ลุยเดียวลุยเดียวมาเนี่ยไปคนเดียวเลยดิบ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 เลยรอให้วาด,ดเลยเป็งามงามขับเยอเอาเบิเ้ลแล้วกัน

ยานครับยากั้วยไหบังั้งเท่านี้เห็นแนะต่ยานกขนาดนะพี่น้องเลยถ้าตกลงไปหนึ่งวันเห็นหจะเ็นห้อยตกลงมา นนี้แห้งสีแห้งนันตกแห้งคนนี้คอยกระยันคอยบอกกะมาถ่ายพี่น้องบึงด้วยกันเนาะ น้ำแห้งแทแห้งว่าพี่ลองบางไอไอมันบานามาอยู่โตจริงแลไอมันจนเปียก ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องน้ำตกเบิ่งน้ำงหลังต้องยกมัวอ่ะนำหรือมาคนเดียวเนี่ยครับลุงลุงแหละยานนำแห้งหมดไปไปครับลุงลุงกลับลุงลุงก่อนกลับลุงลุงก่อนพี่น้องมาคนเดียวเนี่ยยานเนี่ยงาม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 ครับลุงลุงก่อน ลงแล้วโอ้ยมูขึ้นมาทางไหนกี้มาจากตรงไหนมาทีนี่จะยังจะยากแล้ว อยู่ไหนมามานคนเดียว <c oughs> แวนี่บรรยากาศดีไหลหรออ,อยู่แบบธรรมชาติเลยนะ ก็เขตนี่มันยังเป็นเขตที่ไกลไกลเลยจากตัวเมืองไกลจากบ้านคนเลยธรรมชาติเลยยังบปทัำถีทำลายพี่น้องปบอสแซตเลยได้มาถ่ายธรรมชาติหรือดำตกกันง่ามเฮียพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อปบอสแซตยางมาเนี่ยก็ไกลหลายไกลกับเวียงเมื่องเวียงพื่นเอฟซีพี่น้องเพื่นเอฟซีทุกคนตอนนั้นแล้วตอนนั้นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เฮีปบอสแซตหน่อยเด้อ ก็ละไหลก็ละไห่ก็ละใจก็ละแซ่เผื่อเป็นกำลังใจเหรอเสนขอเท่านั้นบเสนบอกขอไหลนเนาะบเสนสิขออย่างเี้โอ้ย่างกันเลยนี่ áp luôn luôn bạn, đi, ngang hàng bình đẳng, người gặp mặt dài lên, tên bả, ngang hàng lại lên, sút lên, bọn xe là những chắp, sáp thay này vì đâu ấy sần nè một cái nhang nữa cò ตกเลยเอาว่าเนก็ยัมงมีเงินซื้อเป็นกนนล,นล,ล้องเนะงามไรงามไรโยให้ดูให้ดู เลยความงามงามเลยงามครับเดี๋ยวมาเซนสีลงไปถ่ายทักลุมไม่เบิ่งเด้อไม่หลอประมาณเลยเนอะ nó sẽ cản thẳng lùm có thể thay hết nấm tốc luôn đó làm lại làm lại có chi nhang cắp rồi đấy bạn cắp chi phát cân bữa sạc bếp cân bếp cho bớt lắm bài thì nó à xuất có xe phải thay nấm tốc hay bừng đó. Đó. là nó cái này ngam bỏ thằng ngam của phạm thì nó có lại like, có xe nữa ตอนนี้ก็จะโอ้แบตแบตก็จะเบิดอแล้วจะได้สากแบตก่อนเนาะเส้นถ่ายไว้เบิ่งกันหลายเลยเนาะคันว่างามก็กดไลค์กดแชร์บ่แชร์นั้นเดินทางมานี่ยากหลายแชรก็มาถ่ายให้เอฟซีเบิ่งเนาะถ่ายเลยแหละฝากติดตามคลิปต่อไปเนาะ